ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริด Connected ขับสบายออกง่ายที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวแถมเงิน หนึ่งหมื่น บาทรับเต็มๆไม่มีหักโปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำพิเศษสุด หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้รับฟรีน้ำมันเต็มถังหมวกกันน็อกสองใบเสื้อแจ็คเก็ตสองตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดรถและอื่นๆอีกมากมาย ออกรถกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าโดยตรงที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาศูนย์บริการยอดเยี่ยมชนะเลิศระดับประเทศรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานประเพณีนมัสการหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์มีนายพิทยาดวงพัทราในอำเภอวังโป่งกล่าวรายงานเนื่องจากปัจจุบันหลวงพ่อเพชรซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดอรัญญวาสอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นคู่บ้านคู่เมืององค์หนึ่งของชาววังโป่งเป็นพระประธานในอุโบสถของวัดอรัญญาวาสและเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนในอำเภอวังโป่งหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปมีลักษณะที่งดงามองค์หนึ่งในท้องถิ่นพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่งขัดสมาธิหน้าตักกว้างโดยประมาณกว้างสามศอกคืบแปดนิ้วความสูงประมาณสามศอกหนึ่งคืบหนึ่งนิ้วฝีมือการปั้นเลียนแบบศิลปะสมัยเชียงแสนประทับนั่งอยู่บนฐานเป็นรูปบัวคว่ำบัวหงายรองรับสองชั้นฐานสูงจากพื้นถึงฐานบนความสูงสี่สิบนิ้วตามประวัติการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ปีพศนั้นไม่แน่ชัดแต่สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยแปดสิบในสมัยของหลวงพ่อถนอมสุขแก้วเป็นเจ้าอาวาสโดยการว่าจ้างช่างชาวลำพูนเป็นผู้ปั้นสาเหตุที่มีการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เนื่องมาจากแต่เดิมเมื่อครั้งก่อสร้างอุโบสถใหม่นั้นไม่มีพระประธานต่อมาได้รับการถวายพระพุทธรูปจากเจ้าคณะมณฑลพิษณุโลกจำนวนสามองค์แต่มีขนาดเล็กเกินไป จึงได้นำไปประดิษฐานไว้ชั่วคราว ต่อมาจึงได้เดินทางไปขออนุญาตจากเจ้าวาดวัดท่าหลวงเมืองพิจิตรขอจำลองรูปหลวงพ่อเพชรและได้ขอให้ช่างถ่ายภาพแต่ปรากฏว่าภาพไม่ติดจึงให้ช่างวาดภาพองค์พระจริงคร่าวๆแล้วนำมาปั้นตามแบบจนแล้วเสร็จอำเภอวังโป่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหลวงพ่อเพชรที่มีประวัติอันยาวนานมาจนถึงปัจจุบันจึงได้กำหนดจัดงานประเพณีนมัสการหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังโป่งซึ่งเป็นงานที่มีกิจกรรมที่หลากหลายซึ่งสามารถเอื้อถึงทิศทางการพัฒนาของอำเภอวังโป่งให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำให้ประชาชนได้นำหลักพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมผลิตผลทางการเกษตรสนับสนุนและส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเดิมและแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในอำเภอวังโป่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างความมั่นคงของประชาชนโดยเฉพาะเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสทั้งนี้ในงานมีนางรำจำนวน สี่ร้อยหนึ่ง คนรำถวายหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์สามจบที่พระอุโบสถหลังเก่าวัดอรัญญวาสที่หลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่และอัญเชิญขึ้นบนรถขึ้นขบวนออกจากวัดอรัญญวาสไปถึงที่ว่าการอำเภอวังโป่งจากนั้นนำขึ้นประดิษฐานที่แท่นพิธีโดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังโป่งและภาคเอกชนร่วมในพิธีเปิด
อันนี้จะเป็นผ้า ผ้าพันคอ
เก่งจัง ลงเลยเล่นเลย